สวัสดีครับ ลงขายอีกรอบนะครับ อี ที เก้าห้า พร้อมโครงบิ๊กจิ๋วนะครับ นี่ใช้งานจริงเลยนะครับ สูบน้ำนะครับนี่ มันเครื่องปั๊มดีครับ ดึงน้ำนะครับ หมื่นห้าร้อยบาทนะครับ ใครสนใจก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ สินค้าอยู่ที่จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับผม อำเภอกมลาไสยนะครับ นี่นะครับ ใช้งานปกติเลยครับ ดึงน้ำได้ปกติครับ เดินได้ปกติทุกเกียร์นะครับ ครับน้ำไม่ดันนะครับ น้ำนิ่งนะครับ ใครเอาไปใช้งานใช้ได้เลยนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ยังไม่เคยเปิดนะครับ อี ที เก้าห้า แท้นะครับ เครื่องแท้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตามสภาพเลยนะครับ ไม่มีจุดสีให้นะครับ นี่ครับ ใช้งานปกติ ดันไกลนะครับ ใช้สาย ประมาณ สองร้อยเมตรได้ครับ สองร้อยเมตร สามร้อยเมตรครับ นู่นไปจนถึงห้างนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ